สวัสดีค่ะ พบกับเจอาร์ตคนสวยคนเดิม วันนี้เราจะมา unbox เก้าอี้ทานข้าวรุ่น 5 in 1 รุ่นนี้สามารถปรับได้ 5 แบบนะคะคุณลูกค้าค่ะ 5 แบบเลย 1 แบบ 2 3 4 5 เดี๋ยวเจอาร์ตจะเปิดให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ของแถมจัดหนักเหมือนเดิม ถามได้ใน inbox ของแถมค่ะอันนี้เจอาร์ตเอาเป็นสีน้ำตาลมาเปิดให้ชมกัน เรามาชมกันดีกว่าข้างในมี อุปกรณ์อะไรบ้าง แกะให้ดูทีละชิ้นเลย อันดับแรกก็จะมีเบาะนะคะ มีเบาะวันนี้จะอาเป็นสีน้ำตาลให้เป็นเบาะนะ เป็นเบาะหนึ่งชิ้น โอเค วางนี่ก่อนโอเค เป็นถาดรองอาหารที่สำคัญนี่อย่าลืมนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะบอกว่าเป็นอะไร อย่าทิ้งนะคะ นี่อย่าทิ้งนะ วางไว้ก่อนให้ดู ถาดรองอาหาร2ชิ้นนะคะ มีที่พักเท้าลูกค้าค่ะที่พักเท้าของน้อง ว้าว จะมี ล้อเก้าอี้4ชิ้น เห็นไหมเอ่ยล้อเก้าอี้4ชิ้น นี่จะมี พลาสติกรองขาเก้าอี้ ค่ะ นี่แหละไอตัวสีดำๆนี้แหละเราต้องเก็บไว้เพื่อเราจะมาติดตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ นี่เราต้องมาติดตรงนี้เดี๋ยวติดให้ดู โอเค อันนี้จะเป็นสาย belt เอาไว้รัดเก้าอี้ทานข้าวนะคะ สาย belt โอเค แล้วก็ขาเก้าอี้ค่ะ ขาเก้าอี้จะอยู่ใต้นี้นะคะ ขาเก้าอี้นะคะ สาย belt พร้อมพนักพิง อันนี้ง่ายมากเลย เรียบร้อยค่ะ อยู่แล้ว ก็จะมีด้ามเข็นนะคะ ด้ามเข็นเนาะ เอาไว้ก่อน โอเค เรามาติดตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะคะ แกะขึ้นมา เนี่ยค่ะ แกะขึ้นมานี้นะคะ โอเคไหมเอ่ย ติดลงไป โอเค เรียบร้อย อยู่แล้ว โอเค เห็นไหมเอ่ย ง่ายมาก โอเค เสร็จแล้ว วิธีการใส่เบาะง่ายมากค่ะ ใส่เบาะแกะออกนะคะ สาย belt แกะออกเลย ใส่เบาะก็ใส่เบาะลงไปนะคะ ครอบลงไปเลย แค่นี้เองค่ะ รอให้มันเขาเรียกอะไรนะ ให้มันอยู่ทรงนิดนึงค่ะ สวมลงไปเลยค่ะ จึ๊บ โอเค ใส่ belt สามารถดึงได้นะคะ ปรับระดับได้ ปรับระดับเอาค่ะ ลูกค้าค่ะ ค่ะ ปรับระดับเอานะ กดตรงนี้นะคะ สีดำแล้วก็ดึงสายเอา โอเคอันนี้ก็ได้เป็นทรงนะคะ ถ้าเราอยากจะใส่ล้อ
Wow.
นี่เลยค่ะล้อ มีรู4รูเช่นเดิมนะคะ1รู2รู3รู4รูเหมือนเดิมค่ะใส่ลงไปเลยนี่ค่ะใส่ตัวนี้นะคะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ โอเคกดแรงนิดนึงต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ
ใช้แรงนิดนึง โอเค ใช้แรงนิดนึงนะคะ ต้องกดแรงนิดนึง ถ้าไม่กดไม่แรงมันจะไม่เข้า เพราะว่าตัวนี้มันต้องฝืดนิดนึง เพราะว่าเวลามันจะได้เวลาเสียบ
เสียบเข้าไปแล้วมันจะได้อยู่ โอเคค่ะเป็นแบบล้อนะคะเรียบร้อยค่ะแบบล้อ แล้วก็ เป็นตัวด้ามเข็นนะคะด้ามเข็นนี่ค่ะอุปกรณ์ของด้ามเข็น อุปกรณ์ของด้ามเข็นนะคะ ให้คุณลูกค้า นำตัวนี้ นะคะเห็นไหมเอ่ยตัวนี้ นะคะ เสียบใส่ได้เลย แล้วก็เอาด้านนี้เสียบลง นะคะเสียบลงไปเลย มันจะเข้าล็อกพอดี ตัวด้านบนเห็นไหมเอ่ยจะมีรูอยู่นะคะ จะมีรูอยู่ให้ใส่ลงไปมันเข้ารูเรียบร้อยค่ะ เป็นด้ามเข็นแล้วค่ะเห็นไหมเป็นด้ามเข็นนี่ใช้ด้ามเข็นได้ แล้วก็ถาดรองอาหารนะคะถาดรองอาหารมี2ชั้นนะ
Wow.
โอเค เดี๋ยวเจ๊อาร์ตจะใส่ที่ ถาดรองอาหารให้ดูนะคะที่ถาดรองอาหารนะต้องกดตัวนี้ กดตัวนี้ค่ะมันจะเข้าล็อกโอเคกล้องดูนะกล้องเห็นได้ไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยมันจะเป็นล็อกของมันค่ะ1 2 3 4 5 6โอ้ยเยอะเลย โอเคทำสองข้างพร้อมกันข้างนี้ด้วย ข้างนี้ก็ต้องกดนะคะกดอย่างนี้นะแล้วก็ใส่ไปเห็นไหมมันจะเข้าล็อกของมันเลย อันนี้ก็เข้าล็อกของเขาไหมเอ่ยมันจะเป็นล็อกของมัน โอเคปรับเข้าดึงดึงดึงนี่ค่ะ เวลาถอดก็กดนะคะเวลาถอดก็ กดตัวนี้แล้วก็ดึงออกได้เลยดึงทีละข้างทีละข้างมันก็ออกได้ ค่ะ โอเคเห็นไหมง่าย ถอดได้ค่ะตัวนี้ โอเคเวลาเราจะไม่ใช้ตัวนี้แล้วนะคะเราจะไม่ใช้ตัวนี้ เราก็ กดตัวนี้นะคะแล้วก็ดึงขึ้นได้เลยโอเคแป๊บนึงจะไม่ถนัด โอเคดึงออกได้ค่ะแล้วก็เก็บเลย โอเคตัวต่อไป เป็นขาเตี้ยเนาะ แบบทรงเตี้ยเปิดออกมาค่ะอุ้ยนี่ไฮโซไหม นี่ค่ะเก้าอี้ค่ะเก้าอี้จะมี8ตัวนะคะ มี8ชิ้นมี8ชิ้น8ชิ้น ขาตัวนี้นะคะสังเกตดีๆนะคะขาตัวนี้จะใช้เป็นขาเตี้ยนะคะถ้าขาสูงจะใช้ตัวร่วมตัวนี้ด้วยเนี่ยสังเกตดีๆ มันจะเว้าลงไปนะคะ อันนี้ขาสูงนะเวลาใช้ขาสูงก็ใช้ตัวนี้ค่ะกดเสียบ ล็อกเลย นะคะ โอเค ง่ายมาก บอกเลยรุ่นนี้ดีมาก โอเค โอเค เพราะฉะนั้นเราก็เอาด้านบนนะคะด้านบนที่มีเดือยตรงนี้นะคะ ด้านบนที่มีเดือยตรงนี้นะ เสียบลงไปเลยค่ะ เสียบนะคะจะอาขอเก็บตรงนี้ก่อน เหมือนมันจะอ้าเลย โอเค
Wow.
กดนะคะแล้วก็เสียบขึ้นไป ให้มันตรงนี้มันดังก็เนี่ยค่ะ มันจะมีหมุดอยู่ตรงนี้โอเคโอ้ยโทษค่ะ แต่กล้องโดน
มาข้างนี้ก็เหมือนกัน โอเคมาขึ้นมาแล้ว ด้านหน้ากล้องเข้าได้ไหม อ่ะแต่กล้องเข้าได้ไหมเอ่ยเสียบเข้าไป ค่ะ นี่มันจะเข้าเดือยของมันพอดี อันนี้ด้วยอันนี้ก็เหมือนกันทั้งสี่รูเลย อ่ะ
โอเค พอได้แล้วเราก็มาใส่ รองเท้าให้น้อง ใส่รองเท้าให้น้องกันเสียบไปเลยค่ะ เสียบไปเลยนี่นะคะ อันนี้หันก็ต้องออกด้านหลังนะอันนี้ ก็ต้องออกด้านหลังอย่างนี้เสียบไปเลยอย่าลืมนะคะไอ้ตัวดำๆแผ่นดำๆอย่าทิ้งนะคะ แล้วก็เรียบร้อย น้องเห็นไหมได้น้องแล้ว เรียบร้อยค่ะอันนี้คือขาสูงนะคะ ขาสูงเราก็ใส่ที่พักเท้ากันนี่ที่พักเท้าเสียบไปเลยค่ะ มันจะมีตัวล็อกอยู่ เรียบร้อยค่ะนี่เห็นไหมนี่คือขาสูงไฮโซ อ่ะถ้าจะทำขาเตี้ยทำไงคะ ขาเตี้ยทำยังไงเอ่ยขาเตี้ยก็ ถอดขาออก อ่ะเห็นไหมกล้องเห็นไหมอ่ะถอดขานี้ก็ได้ ถอดขานี้ออกนะคะ ถอดออกค่ะ แล้วก็ถอดรองเท้าน้องออก ขานี้ไม่ต้องใช้นะคะขานี้เก็บ แล้วก็ใส่รองเท้าให้น้องเลยนี่ง่ายๆค่ะ ถอดออก ใส่รองเท้าให้น้อง นะกดลงค่ะแล้วก็ดึงออกได้เลย ใส่รองเท้าให้น้อง ค่ะกดค่ะกดตรงนี้นะกดแล้วก็ดึงออกง่ายมากอุ้ยง่ายมากๆเลยค่ะ โอเค นี่คือขาเตี้ย ง่ายเห็นไหมน่ารักจะตายน้องน่ารักมาก น้องน่ารักมากเห็นไหมคะ ง่ายมากลูกค้าขาง่ายมากง่ายมากแล้วก็ ตัวต่อไปจะให้ใช้กับ ล้อก็เนี่ยค่ะล้อเราใส่ไปแล้วเนาะถ้าเกิดจะใช้ล้อก็ ถอดขาเก้าอี้ออกถอดแค่ถอดขาเก้าอี้ออกแค่นั้นเอง วิธีการถอดขาเก้าอี้ก็เหมือนเดิมค่ะง่ายๆค่ะ ให้กดลงไปค่ะแล้วก็ดึงขาเก้าอี้ออก กดลงไปนะคะกดลงไปแล้วก็ดึงขาเก้าอี้ออก อ่ะเดี๋ยวเจ๊อาร์ตจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง กดลงไปค่ะกดเดือยอย่างนี้ลงไปแล้วก็ดึงขาเก้าอี้ออกค่ะเสร็จแล้ว ค่ะ กดเดือยนะคะแล้วก็ดึงขาเก้าอี้ออก ง่ายมากไม่ยุ่งยากคุณแม่ทำได้เลยค่ะ เราไม่ใช้นะคะเราไม่ใช้เราก็ เปิดออกแล้วก็เอาขาเก้าอี้ที่เราไม่ใช้แล้วใส่ เรียงตามลำดับเลยค่ะตึ๊บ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  ขาหนึ่งอยู่นี่ โอเค เสร็จแล้วปิดค่ะปิดแล้วเราก็ล็อก มันจะมีตัวล็อกอยู่นะคะกดลงไปค่ะแล้วก็ล็อกแค่นี้ค่ะอยู่แล้วเรียบร้อย เราก็ได้เป็นตัวล้อค่ะ เป็นตัวล้อให้น้องนั่ง แล้วก็ตัวที่เหลือเราก็สามารถเก็บ ได้เก็บใส่กล่องเราเลยเวลาเราไม่ใช้เราก็เก็บใส่กล่องก็ได้ค่ะ มันจะง่ายดีในการใช้งานเก็บใส่กล่องได้ เดี๋ยวใส่กล่องแต่ว่าหักไม่อยู่ โอเค อย่าลืมด้วยนะคะตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะ5สีนะคะมีสีน้ำตาลสีเขียวสีชมพู สีเทาแล้วก็สี candy เป็นสีหวานๆลายสวยๆของแถมมีแถมให้ค่ะมี ถ้วยช้อนซิลิโคนกันเปื้อนซิลิโคนค่ะโอนส่งฟรีค่ะน่ารักมากบอกเลยต้องมีค่ะตัวนี้ต้องมีบอกเลยต้องมีเห็นไหมเอ่ย ต้องมีค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนเจ๊อาร์ตนะคะวันนี้เจ๊อาร์ตขอบคุณค่ะ